物色女婿 เลือกเฟ้นลูกเขย 物色女婿 เลือกเฟ้นลูกเขย 父亲，我亲爱的孩子。บิดาว่า ลูกรักของพ่อ 父亲，我亲爱的孩子。บิดาว่า ลูกรักของพ่อ 如果你想找个称心如意的丈夫 ถ้าลูกต้องการสามีที่ทำให้ลูกมีความสุข 如果你想找个称心如意的丈夫 ถ้าลูกต้องการสามีที่ทำให้ลูกมีความสุข 那就和隔壁邻居的小伙子结婚吧。ลูกก็ต้องแต่งงานกับผู้ชายที่อยู่ข้างบ้านของเรา 那就和隔壁邻居的小伙子结婚吧。ลูกก็ต้องแต่งงานกับผู้ชายที่อยู่ข้างบ้านของเรา 他真心地爱你。เขารักลูกจริงๆ 他真心地爱你。เขารักลูกจริงๆ。
女儿，爸爸，您怎么知道？ธิดาว่า คุณพ่อรู้ได้ยังไงคะ 女儿，爸爸，您怎么知道？ธิดาว่า คุณพ่อรู้ได้ยังไงคะ 父亲，我和他借了许多钱，已达六个月之久，但他一直没有来讨过。บิดาว่า พ่อขอยืมเงินเขามามากมาย เป็นเวลานานตั้งหกเดือนแล้ว แต่เขาไม่เคยมาทวงถามเลย 父亲，我和他借了许多钱，已达六个月之久，但他一直没有来讨过。บิดาว่า พ่อขอยืมเงินเขามามากมาย เป็นเวลานานตั้งหกเดือนแล้ว แต่เขาไม่เคยมาทวงถามเลย ถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ